สวัสดีค่ะ เก๋สุดจังหวัดสุราษฎร์นะคะ วันนี้มาส่วนคุณแม่
วันนี้ธรรมโชต
จ้าอยู่ผาแซงนะคะส่วนของคุณแม่อยู่ที่ควนสตอค่ะเดี๋ยวก่อนชายเป็นคนพูดบ้างคะ
ต้นต้นชายต้นไม่ชายทีก็คือลายไม่ค่อยมี
อืม
ตอนนี้พอซื้อปุ๋ยมาใส่ก็ปุ๋ยปุ๋ยเม็ด ก็เลยใส่ปุ๋ยน้ำฉีดปุ๋ยน้ำมั่งก็มีเริ่มมีลาย
อืม อ๋อ
ลายเยอะๆเลยต้นก็ไล่ไล่ไล่
จ้าทางเรื่องว่างไหมคะเมื่อก่อน
นะ เมื่อก่อนจะเป็นทางเรื่องพอเอาเอายาปุ๋ยนั้นมาฉีดก็ปุ๋ยน้ำมาฉีดมันก็เริ่มช่วยขึ้นมันก็เริ่มมีเริ่มมีลายขึ้นมามั่ง
อืม อ่า อ๋อ อ๋อใช้มาประมาณกี่ปีแล้วคะแม่
อ่า ก็ปีกว่าอะไรๆกะ
อื ม เนี่ยค่ะมาดูได้เลยค่ะนี่มา
นะครับ
อ่า
หลังจากใส่ปุ๋ยโอทูแล้วฉีดปุ๋ยน้ำไปนะครับซึ่งจะมีลายรอบต้นเลยครับผม
ได้คุยเม็ด สายใหญ่ๆให้ได้
ครับ
ลาย
นะครับ
ราคาไหมแม่
เยอะลายช่วยตอนนั้นก็คือ
น้ำหนักดีไหมครับน้ำหนักดีไหม
น้ำหนักก็จ่ายได้กะ
ตั้งปีนี้ประมาณกี่ต้นได้ครับผม
นะ ประมาณก็ห้าสิบบาทตอน
อาทิตย์ป่าต้นนะครับโอ้ซึ่ง พอได้ เกณฑ์ได้
จ่ายได้แหละ
ในฝาปาล์มหนึ่งแปลง
นวดแหละต้นลูกกันก็ได้ลูก อะไรต้นลูก
แต่นี่คือกระทุ่มบุญเยอะก็ใช้ใช้
อ่า
ทุ่มบุญเยอะ
อืม
ทุ่มบุญเยอะตั้งแต่ต้นขายปุ๋ยมาจ่ายก็คือทุ่มบุญเยอะลายเยอะเหมือนกันเลยลูกก็เยอะ
โอเค ค่ะโอเคค่ะนี่ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ